มาเบิ่งตัวหมาน้อย ที่เป็นตัวแล้วเด้อพี่น้อง นี่เอามีดตัดแล้ว มีดตัด มีดกรีดกรีดกรีด มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวทีนี้จะให้ดูตัว ว่ามันเป็นตัวจั่งใดเด้อ นี่เฮาตัดแล้ว เป็นชิ้น เป็นวุ้น เป็นตอน ตอนหมาน้อยเนี่ย อยู่นี่เนี่ย ทางนี้เนี่ย เขาจะทำน้ำยำต่างหาก แล้วเอามาเทราดนะคะ เพิ่นเฮ็ดน้ำยำไว้ จะมาเทราดเด้อ ทำเครื่องไว้ค่อยมาเทราด แต่ถ้าทางบ้านทางอุบลนะ เขาจะทำอีกแบบหนึ่ง พ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดว่า เพิ่นเฮ็ด เพิ่นก็ตำป่น ป่นปลา ป่นหยังอย่างดีแหละ ป่นกบ ป่นปลา เพิ่นก็คั้น คั้นวุ้น คั้นหมาน้อยนี่แหละ คั้นหมาน้อยแล้วก็ เพิ่นก็ผสมใส่กับป่น คือปรุงรสเรียบร้อยเลย เพิ่นก็คั้นหมาน้อย เป็นน้ำ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เอาไว้ เอาไว้มันแข็ง ทีนี้เครื่องปรุงมันก็จะอยู่ในข้างใน ข้างในนี้ ข้างในตัวเนี้ย อันนี้เนี่ยเขาทำเป็นตัวก่อน แล้วก็จะทำน้ำมาราดทีหลังเด้อเนี่ย เห็นบ่ มันเป็นตัวแบบนี้พี่น้อง เฮ็ดแล้วก็จะเป็นวุ้นแบบนี้นะ กินสดๆ นี่ กินสดๆ เลยก็ได้เนี่ย เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง ดึงๆ ในปาก จุ๊บๆ รสชาติก็จะหอมๆ แต่ยังบ่ได้ปรุงรส มันก็เย็นๆ ธรรมดาเนาะ เนี่ย ทำเป็นกิน กินได้เรื่อยๆ ทุกวันเลยนะเนี่ย กินเป็นตอนเป็นตอนจั่งซี้ น้ำยำมาราดพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวทำน้ำยำก่อนจ้า